ยิงได้ ดี เฮ้ย
มาตอนนี้ สิ่งที่เราเสียเลยคือ สมมุติว่าเขาอยู่ตรงนี้เราเสียบอลตรงนี้ คนที่อยู่ใกล้คุณจะต้องดีเลย์เกม มันต้องรอเพื่อนเรียกถูกไหมมันต้องปรับมาโดยอัตโนมัติพอมาฝั่งนี้ปุ๊บปีกตัวนี้ต้องศูนย์หน้าแล้วเป้า พอปีกศูนย์หน้า
Ja, kom igjen! 1, 2, 3.